กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRX บี ที ซี วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับตัวนี้เลยนะครับผมนะก็คืออ่าเว็บไซต์นะครับสมัครครั้งแรกเราจะได้รับ ยู เอส ดี ที กับ TRX ฟรีๆนะครับประมาณ แปดพัน กว่าๆนะครับหรืออะไรยังไงนะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TRX บี ที ซี ด้วยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของตรงนี้วิธีสมัครนะครับผมก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับมาดูตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมโอเคเลยนะนี่นะครับนี่นะครับผมก็ใส่ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็กรอกรหัสผ่านแล้วก็รหัสเชิญนะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นแต่ตรงนี้ใช่ไหมก็ใส่ตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับผมมาแล้วก็เข้าสู่ระบบแล้วเราไปเจอกันตอนที่เราได้ทำการเข้าสู่ระบบเลยนะครับผมนะ Let's go ครับผมโอเคนะครับพอเข้าสู่ระบบมานะครับก็จะเข้ามาเจอกันตรงนี้นะเราจะได้รับ TRX อยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด TRX นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับภาษาไทยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าที่แบบคำถามที่พบบ่อยนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายบริการลูกค้าครับสามารถติดต่อทาง Telegram ได้นะครับถ้าใครอยากติดต่อนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยก็ยังไม่มีนะครับตรงนี้จะเป็นการฝากถอนแบ่งปันทีมนะครับทีมก็จะมีตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับก็ถ้าใครอะไรยังไงนะครับก็บอกได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนี่แหละนะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแบ่งปันนะครับผมนะการแบ่งปันนะครับก็จะมีการอ้างอิงอะไรต่างๆนะครับก็สามารถ copy คัดลอกลิงก์ได้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการซื้อนะครับผมนะการค้าขายจะได้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับเราเป็น วี ไอ พี หนึ่งนะก็นั่นแหละนะครับแล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของการลงทุนส่วนการลงทุนก็ต้องอ่ามันจะเป็นเกี่ยวกับอ่าคือยังไงก็คือตรงนี้จะเป็นตามนี้ใช่ไหมประมาณเติมที่ประมาณห้าร้อยถึงเนี่ยตรงนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยเหมือนกันนะครับนะอันนี้ก็สามสิบวันสิบห้าวันนะครับผมนะ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้สิบห้าวันนะครับก็อยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะผมนะ เก้าสิบ วันของ TRX นะครับผมนะก็เริ่มต้นที่ สองพัน อันนี้ หนึ่งพัน ก็ของ TRX นะครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับ หกสิบ นะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็บอกว่าเติมอะไรในการถอนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเติมกันนะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับนะในส่วนของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับตรงนี้เราก็จะเป็นตรงนี้นะสำหรับอันนี้นะครับผมนะ ก็มีตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่งนะครับผมนะ วี ไอ พี สอง วี ไอ พี สาม วี ไอ พี สี่ นะครับผมนะแล้วก็ วี ไอ พี ห้า นะครับผมนะ ก็คือเกี่ยวกับ การลงทุนของ ยู เอส ดี ที นะครับก็มีตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง วี ไอ พี สาม วี ไอ พี สี่ แล้วก็ ของ TRX ก็มีตั้งแต่ วี ไอ พี หนึ่ง วี ไอ พี สอง วี ไอ พี สาม ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมนะผมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาดูส่วนของการฝากเงินกันเลยนะครับผมนะกดไปนะครับผมนะ ฝั่งตรงนี้จะเป็นการที่แบบว่าเราสามารถนะครับเติมนะครับแล้วก็ทำการนะครับก็คือ เขาเรียกว่าไงก็คืออะไรนะ เกี่ยวกับ การลงทุนนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นฐานกระเป๋าเงินโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ผมได้ทำการ ไปเติมกันเลยนะครับนะเราจะเติมเป็น ยู เอส อ่าไม่ใช่ ยู เอส ดี ที นะครับเราจะเติมเป็น TRX นะครับ นี่นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่ผมได้ทำการเติมนะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับนะ
โอเคครับวางไป ใส่เต็มแม็กไปเลยนะครับ เฮ้ย มันเสียค่าธรรมเนียมด้วยเหรอหรือว่าไงนะครับ ใส่ไปเลยนะครับประมาณ ยี่สิบนะครับ ไม่เดี๋ยวก่อนนะ คืองงครับนะตอนนี้งง โอเคนะครับ เราจะได้อยู่ที่ประมาณสิบเก้านะครับก็ไม่เป็นไรครับ confirm ไปเลยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ confirm ไปเลย นี่นะครับแต่เราไปดูกันในเว็บนะครับว่ายอดเข้าแล้วหรือยังนะครับแต่เราไปถอนกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับผมนะโอเคครับผมแล้วเจอกันครับ
โอเคครับหลังจากเติมเสร็จนะครับกดตรงเติมเสร็จเลย เรียบร้อยครับผมนี่เข้าเรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูกันนะครับว่ายอดจะเท่าไหร่นะครับไปไปเติมกันเลยครับ Let's go ครับผม โอเคนะครับผมจะถอนได้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับก็ใส่ที่อยู่ไปเลยนะครับแล้วกดเพิ่มที่อยู่นะครับแล้วก็กดส่งนะครับ เรียบร้อยครับผมนะ ก็ในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะขึ้นสลิปให้ดูนะครับว่ายอดเข้าแล้วหรือยังอะไรยังไงครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ช่อง TRX btc ด้วยนะครับก็จะทำคลิปออกมาอีกนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ